เมามอย เจ้า ไทยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
ย้ำชัดว่าขอปฏิวัติตัวเองใหม่แล้วจ้า เมื่อดีเจบุ๊คโกะธนชพันธ์ขอหยุดตามใจปากหักห้ามใจตัวเองงดหม่ำข้าวเย็นจนตอนนี้น้ำหนักตัวลดลงไปแล้วถึง 7 กิโลกรัม แต่ว่าเท่านี้คงยังไม่พอ เพราะเจ้าตัวจะขอเอาลงอีกให้ได้สัก 20 กิโลอ้าวชาวสายเก้าก็ขอเป็นกำลังใจให้อีกแรงนะคะ
น่ารักอะ
ทำเอานางเอกสาวร่างเล็กออมสุชาเป็นงงไม่น้อยที่จู่ๆก็โดนจวกยับหลังเข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของน้องสาวไมค์ พิรัชต์ที่โพสต์ข้อความชี้แจงกรณีของขวัญวันเกิดน้องแม็กซ์เวลล์จนถูกแฟนๆบางคนหาว่าเข้าข้าง งานนี้สาวออมบอกก็แค่อยากให้กำลังใจเท่านั้น พร้อมขอโทษหากทำให้ใครไม่พอใจ แต่หลังจากนี้คงต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นก่อนคอมเมนต์ใครแล้วล่ะค่ะ
สู้ๆนะตัวเอง
Nine Entertain.tv วันนี้รายงานข่าวรักถึงทางตันของสาวยุนอา Girls' Generation กับนักร้องนักแสดงหนุ่มลีซึงกิ โดยค่าย SM Entertainment ต้นสังกัดของนักร้องสาวออกมายืนยันข่าวนี้ด้วยเช่นกัน พร้อมย้ำว่าเป็นการจากกันด้วยดี และยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ส่วนสาเหตุจะเป็นเพราะอะไรก็เปิดเข้าไปดูเลยสิคะ
เช็คแคร์นะ
และถ้าใครคิดจะเปลี่ยนสีผมใหม่ สีเทาอมฟ้าของนักร้องหนุ่มเซนมาลิกก็เป็นไอเดียที่เก๋เหมือนกัน โดยหนุ่มเซนเพิ่งเปลี่ยนสีผมหลังประกาศถอนหมั้นกับอดีตคนรักเพอร์รี่เอ็ดเวิร์ดนั่นเอง ยังมีข่าวอื่นๆให้อัปเดตอีกเพียบ คลิกเข้าไปดูเลยที่ Nine Entertain Application ค่ะ
ละลอ